สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Odoo by CU ในคลิปที่แล้วเราได้ทำการออกใบเสนอราคารวมถึงการยืนยันใบสั่งขายใช่ไหมครับ ตอนที่เรา add product ในช่องของ Order Line เนี่ยมีแท็บหนึ่งที่ผมขอค้างเอาไว้นั่นก็คือแท็บของ Optional Product เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของ Optional Product นะครับ ว่าหมายถึงอะไร ผมจะ duplicate เอกสารขึ้นมาสักหนึ่งใบนะครับ ที่ใบเสนอราคาตรงนี้ ผมขอเลือกใบที่ 16 ซึ่งการ duplicate เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ช่วยให้เราเนี่ยทำออกเอกสารได้ไวขึ้นนะครับ ตรงนี้แล้วผมเลือกที่ action นะครับ duplicate ตอนนี้ทุกคนสามารถลองไปทำดูกันได้นะครับ สมมุติว่าเป็นชื่อบริษัทนี้เดิมหมดเลย ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ product order line ตรงนี้เป็นสินค้าที่ลูกค้าเนี่ยมีความประสงค์ให้เราเนี่ยทำการออกเสนอราคาให้นะครับ ผมเสนอราคาของ iPhone 13 Pro ไป ในส่วนของ Optional Product ตัวนี้นะครับ ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับ Optional Product เนี่ยก็จะเป็นสินค้าเพิ่มเติมที่เราอยากจะเสนอให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าสนใจที่จะซื้อเพิ่มไหม ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับตัวของตัว order line ที่เรา add ไปก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็น iPhone 13 Pro ใช่ไหมครับ งั้น Optional Product เนี่ยผมอยากจะเสนอให้ลูกค้าดูเป็นเคสนะครับเผื่อลูกค้าเนี่ยซื้อโทรศัพท์แล้วอยากได้เคสด้วยก็เป็นเคส iPhone 13 ตรงนี้จำนวนเนี่ยยังไม่ต้องใส่จำนวนนะครับนี้ราคาเนี่ยก็จะมาจาก Master เสร็จแล้วเนี่ยเรากด Save ได้เลยครับ Status เป็น Quotation ใช่ไหมครับ กลับมาดูนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบของใบเสนอราคาของเรานะครับ มาที่ Print แล้ว Quotation Order Open ตรงนี้สังเกตไหมครับ ในใบเสนอราคาของเราก็จะมีส่วนที่เป็น Option นะครับ ตรงนี้คือสินค้าที่เราเพิ่มไปในของ Optional Product ก็อยู่ในของใบเสนอราคา ทีนี้เรากลับมาที่ระบบของเรานะครับโค้ดหน้าระบบของเรา สังเกตว่าพอเรากด save ไปแล้วเนี่ย จะมีรูปรถเข็นในส่วนของตรง Optional Product นะครับ ตรงนี้ด้านหลังเนี่ยจะมีรูปรถเข็นขึ้นมา ตรงนี้เรายังไม่ต้องกดนะครับ ถ้าเรากดเนี่ยจะเป็นการยืนยันว่าเราจะต้องการที่จะทำการสั่ง สินค้าตัวนี้ลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะซื้อเพิ่มด้วยตรงนี้เราต้องรอการยืนยันจากลูกค้าก่อน ซึ่งลูกค้าเนี่ยจะยืนยันมาที่เราเนี่ยได้2วิธีคือ 1 ลูกค้าจะยืนยันผ่านระบบนะครับ ถ้าลูกค้ายืนยันผ่านระบบเนี่ยเราก็ไม่ต้องกด รถเข็นตัวนี้ 2 ก็คือลูกค้าไม่ได้ทำการยืนยันผ่านทางระบบ ซึ่งอาจจะ โทรแจ้งกับเราหรือ แจ้งเราด้วยผ่านทางช่องทางอื่นก็ได้ว่าต้องการซื้อสินค้าตัวนี้เพิ่มด้วยนะครับ เราค่อยมากดตรงรถเข็นตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราส่งเมลถึงลูกค้ากันนะครับ ก็ send by email ก็ send แล้วเราจะไปดูว่าลูกค้าเนี่ย จะเห็นหน้าในส่วนของใบเสนอราคาแบบไหนก็คือ customer preview ครับหน้านี้ในอีเมลของลูกค้านะครับ เพิ่มขึ้นมาในใบเสนอราคาที่ลูกค้าจะได้เห็นก็คือ option ตรงนี้นะครับ ถ้าลูกค้าเนี่ย เห็นแล้วสนใจต้องการจะซื้อเพิ่มก็กดที่ รูปรถเข็นตรงนี้ได้เลยนะครับ พอลูกค้ากด มันก็จะเพิ่มในส่วนของ เป็นส่วนที่ลูกค้าจะทำการสั่งซื้อจากเราละ ตรงนี้ให้ลูกค้าก็ใส่จำนวนไปว่าเขาอยากซื้อเท่าไหร่ ผมสมมติว่าลูกค้าต้องการซื้อ 10 ชิ้น จากนั้นลูกค้าจะทำการยืนยันในระบบนะครับ เคสนี้ผม ตั้งให้เป็นแบบนี้ละกัน ลูกค้าก็จะยืนยันเองด้วยการกด accept and sign ชื่อของลูกค้านะครับ คุณอะไร คุณสมชาย ลายเซ็น และกด accept ลูกค้ายืนยันในระบบแล้ว เดี๋ยวมาดูซิว่า ในส่วนของเราเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เห็นไหมครับ พอลูกค้ายืนยันก็จะเกิดเป็น sale order ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ และ ใน sale order ใบนี้ใบที่ 19 ก็จะมีเคส iPhone 13 ซึ่งตอนที่เราเสนอเนี่ยเป็น optional product นะครับ ก็จะ ขึ้นมาอยู่ใน list ของ product ของเราด้วย เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือสินค้าที่ลูกค้าจะทำการสั่งซื้อจากเรา และนี่คือฟังก์ชันของ optional product ในการออกใบ quotation ของระบบ Odoo นะครับ ง่ายและ friendly กับทีมเซลล์มากๆเลยใช่ไหมครับ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ